สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสอบเทียบเครื่องวัดแก๊สกันค่ะ เครื่องวัดแก๊สหรือ gas detector เป็นเครื่องตรวจสอบด้านความปลอดภัย เพื่อแจ้งเตือนการรั่วไหลของแก๊สที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และความปลอดภัยของคนในพื้นที่ โดยเครื่องวัดแก๊สจะทำงานโดยการตรวจสอบความเข้มข้นของแก๊สในอากาศ และส่งสัญญาณเตือน เมื่อพบว่าความเข้มข้นของแก๊สอยู่ในระดับที่เกินกว่าค่าที่กำหนดค่ะ เครื่องวัดแก๊สที่ใช้งานโดยทั่วไปจะเป็นแบบ Multi Gas Detector จะอ่านค่าแก๊สได้ 4 แก๊สหลักๆ ได้แก่ ออกซิเจน มีเทน หรือก๊าซติดไฟ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และคาร์บอนมอนอกไซด์ และมีเครื่องวัดแก๊สแบบ Single Gas Detector จะเป็นเครื่องที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สที่เราต้องการเพียงชนิดเดียวค่ะ การสอบเทียบเครื่องวัดแก๊ส ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าใช้เซ็นเซอร์ชนิดไหน และชนิดของแก๊สที่ต้องการจะสอบเทียบ หลายคนอาจสงสัยว่าการสอบเทียบเครื่องวัดแก๊สคืออะไร การสอบเทียบเครื่องวัดแก๊สก็คือการนำ standard gas จ่ายให้กับเซ็นเซอร์เครื่องวัดแก๊ส จากนั้นเครื่องจะให้ทำการปรับตั้งค่าเพื่อให้ตรงตามค่า standard gas หรือบางเครื่องก็จะปรับค่าให้เองอัตโนมัติในขณะสอบเทียบ เครื่องวัดแก๊สที่ใช้เป็นตัวอย่างในวันนี้จะเป็นรุ่น QRay 3 โดยตัวเครื่องนี้จะตรวจจับแก๊สได้ 4 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือออกซิเจน มีเทนหรือก๊าซติดไฟ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ วิธีที่เราจะสอบเทียบนั้นก็คือ การสอบเทียบด้วยอุปกรณ์อัตโนมัติที่ทันสมัยตามมาตรฐานของผู้ผลิต และใช้แก๊สสอบเทียบที่ผ่านการทดสอบ และได้รับรองมาตรฐานสากล หลังจากที่ทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางผู้สอบเทียบก็จะดูผลสอบเทียบจากซอฟต์แวร์ และนำข้อมูลมาออกผลในรูปแบบของ Certificate พร้อมทั้งแนบ Certificate Standard Gas ที่ใช้ในการสอบเทียบ เพื่อเป็นหลักฐานอ้างอิงทุกครั้งค่ะ หากคุณกำลังมองหาบริการสอบเทียบเครื่องวัดแก๊สที่ได้มาตรฐานและเชื่อถือได้ บริษัท First Safe Engineering จำกัดพร้อมให้บริการด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ และอุปกรณ์ที่ทันสมัย เราสามารถสอบเทียบเครื่องวัดแก๊สได้หลายชนิด ครอบคลุมทุกความต้องการของคุณ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการใช้บริการสอบเทียบเครื่องวัดแก๊ส สามารถติดต่อเราได้ที่ข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ